จ้าพี่น้องมื้อนี้ก็คือเก้าเนาะลงมาเฮอนาคือเก้าไม่ได้พี่เลยดอกลงมาลกยานามื้อนี้เอาหมู่มาลกน้ำพี่น้อง อันน่ะ เข้ากับกำลังท่มหื้นตายน้ำกะหญ้ากะหกเข้ากะท่มหื้นกะมีงามไปเลยแล้ว เอาหมู่มาลกน้ำมื้อนี้นะเอาลูกมาเกาะน้ำกะขึ้นอากาศก็เป็นจือน่ะเบิ่งได้ยายกะแข็งแรงห้าเพนเลย โอ้ย จะได้อีเด้เนาะธนบัตรนี่ เอายายมาเอ็ดน้ำจนแล้วพอนะ แซวแซวอยู่ ว่าเดี๋ยวมาดำกระซุ่มเพิ่นแล้วเรามาดำ ดำแล้วก็ลกหญ้าข้าวกาผตาย เอ็ดนาขึ้นบัญญะปีนี้นั่น ข้าวพอมีเป็นราคาจักวานน่ะเลยเนาะเอ็ดไป แนวมัน
ชาวนา
ชีวิตชาวนายายเอ้ยเนาะยายเมยบ่ยาย มือ <laughs> ยายแข็งแรงยายวะ
ได้
อากาศก็เป็นเจอพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ ฝนตกเมื่อค่ำวานนี้
ชาวนาจ้างมื้ออื่นนี่ก็มาอยู่
แน่ยายว่าจ้างอาหารเอาเลยได้แป๊ะโป๊ได้บ่ยาย
ได้ ได้อยู่
ยายว่าแป๊ะโป๊ก็ได้อยู่พุ่นว่าเนาะหายเข้าพุ่นบ่
เออ
อันน่ะเบิ่งได้ยายแข็งแรงแต่ได้เอ็นทางเพิ่นก็เป็นมื้อละเพิ่นว่าเพิ่นถามได้นี่นะเพิ่นถามมา มีคิดว่ายายเว้าดินเด้นี่นะ
อีหลีเลยเพื่อเราเว้าดิน
ไปถามมื้อวานนี่โอ๊ยไปไปไปเพิ่นว่ายายน่ะแข็งแรงอีดีเด้
ช่วงนี้มันช่วงวิกฤตสงครามแป๊ะโป๊ก็ได้
แป๊ะโป๊ก็ได้เพิ่นวะ โอ้ยได้การได้การแป๊ะโป๊ก็ได้
วิกฤตสงคราม
วิกฤตสงครามซอยดิ
ใส่เป็นทหารกะหาลูกเคยไปเป็นทหารซุเมอได้ลูกสาวกะ
ซอยซาดซอยซาดเหรอ
ซอยซาด
เออเป็นกำลังเจอเด้อแนวหน้า
หลานก็จะไปอยู่นี่วันหนึงพฤศจิกานี่ก็ได้
แน่หลานเพิ่นก็จะไปเป็น หนึ่งพฤศจิกาทหารเกณฑ์แน่เอาเจอซอยเด้อยายเด้อให้อยู่ดีมีแห่ไปปกปักรักษา ฮะ วิทย์วันแหม่ยังว่าว่าอยู่ในปะติงอันเอาแนวเลยแปะโป๊ได้อยู่บ่ว่าอยู่เด้อ
<laughs>
เออ
วิทย์วันแม่น่ะแป๊ะโป๊กับแบบนี้
แบบ <laughs> อันแบบนั้นนะอัน ผงสุรสตาสดาเนาะ ป้าติงเคยเห็น เอ็ดนิโปกับนิสีวงนั่นนั่นนะ เออ โอ้เอ็ดโอเคบ่เดี๋ยวนี้ทันสมัยโอเคเนาะ โอ้แน่ ป้าติงมีน้ำสมัยโอ้แปลว่าโอเคเนาะแต่ก้าวได้เห็นแต่อันพงสุรสตาสดาเนาะอันนิโปกับนิสีเสือเดียว <laughs> เออ จ้าจ้า อันนั้นก่อนอันป้าติงหาอีกก่อนเด้อ อันนั้นแหละแท้แล้ว
หายโง่ซะก่อนบ่
โง่ก็มีเฮาราคาโง่มีห้าฮอดราคาไก่ กระโพดได้
ไก่แบบกิโลละ100บ่
เออ โง่พัด มีได้ถือฮอดกิโลละ100
เออของเจ๊กของจีนมันคือเป็นราคาแถมของไทยของราษฎรมันคือสิเป็น
นี่ ได้ยินบ่ รัฐบาลเอ้ย ฟังเด้อเด้อ ราษฎรเรียกร้องเหรอ
ข้าวนั่นกินคู่มื้อพอดีเป็นราคา
เอาไปเอามามีห้าฮอดอย่างเนาะ
ยางก็ยังเป็นราคากว่า
เออยังกินมีเป็นก็ยังเป็นราคากว่า อย่างก็จะเฮินกว่านี้อยู่
ทหาร
เออ
อันเขาว่าทหารมีไว้ทำไม เห็นหรือยังตอนนี้ รัฐบาลตอนนี้มีไว้เอ็ดเผอ
ราษฎรนั้นล่ะได้บ่วันนี้บ่
ราษฎรนะมันจะใส่แล้ว
ราษฎรคิดพิจารณาแล้วได้บ่
รัฐบาลนอนรับ
บ้านเมืองเป็นแนวนี้บ่
ว่าคำว่าทหาร
ก็เป็นโฮงเป็นใหญ่
มีไว้เอ็ดเผอกับฮูจักแล้วเด้ตอนนี้
เออในปัจจุบันแต่ก่อนก็มีคิดว่ามันละเป็นแบบนี้เด้ จะเอาทางอันการค้า คิดว่าเพิ่นกะ
ราคาพี่ว่าเพราะเขาอีกเป็นราคาห้านะ
ยังว่าหันแล้วบัดนี้มัน ว่าอันสุดที่ว่าทหารมีไว้ทำไมนะ
รู้แล้วตอนนี้รู้แล้วว่า
เอ้ย รู้ตอนนี้แล้วในปัจจุบัน จ้า ฮอดการบ้านการเมืองแล้วขอโทษเด้อ กะ จะเอาความเห็นนำขอบคุณสวัสดีค่ะ